ครับ สวัสดีครับ
你好，你好。
สวัสดีครับ
Xin chào.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ เราได้พามาชมไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีอยู่นะครับ ตอนนี้ใหญ่มากครับ ตัวนี้เป็นฮวงหัวลี่อายุร้อยกว่าปีนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบปีนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบปี คือเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่าประมาณร้อยยี่สิบปี มูลค่านะครับ นับร้อยล้านบาทเลยทีเดียว ตีเป็นเงินไทยนะครับ ซึ่งแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ไม่ไม่ขายนะครับ เพราะตัวนี้เป็นของรัฐบาลนะครับของรัฐบาล อันนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเราดูดูใบนะครับใบ ถ้าใครที่เล่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับ มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่มันจะมีสองชนิดคือเยี่ยนหนานฮวงหัวลี่แล้วไหหนานฮวงหัวลี่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราได้พาท่านไปชมที่เกาะไหหลำประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับของไหหนานฮวงหัวลี่นะครับ แล้วก็พามาชมที่ประเทศเวียดนามก็คือเยี่ยนหนานฮวงหัวลี่ทั้งสองที่เลยนะครับ วันนี้ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้แพงมากนะครับ ตัวนี้แพงมากดูที่เขาล้อมลวดหนามนี่ก็คือว่ามันแพงมากนะครับ ต้องการขโมยกันอะไรไม่ให้ใครขึ้นนะครับ ไม่ให้ทำความเสียหายให้ได้ ตัวนี้เป็นของรัฐบาล วันนี้นะครับเราพามาดูนะครับสี่ท่านเนี่ยสี่ประเทศนะฮะสี่ท่านนี่สี่ประเทศหงมู่ไทยแลนด์ตอนนี้ก็คือมีอีกบริษัทหนึ่งเป็นหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ คือเราจะทำเรื่องระบบการซื้อขายการปลูกการธุรกิจเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ครบวงจรนะครับ ตั้งแต่การปลูกการขออนุญาตการตัดขายนะครับ จนถึงขั้นส่งไปที่ตลาดจีนนะครับ วันนี้อยากให้ เจอกับ มิสเตอร์เยนนะครับมิสเตอร์เยนหุ้นส่วนของเรานะครับ เป็นชาวจีน อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นะครับว่าเป็นยังไงมันน่าปลูกยังไงเชิญชวนประเทศของประชาชนในประเทศของคุณปลูกนะฮะ
啊，你好，我们现在在那个越南 <coughs> 公园，这个叫这个河内，越南的河内。现在我们在公园国家保护区，这个树是越南黄花梨，不是单单我们有那个海南黄花梨的，越南比的树大的有。现在这个树的话，差不多一百多年，在那个公园里，小树有，但但是但是这个树很比较很大，因为海呃越南这边也跟我们中国海南一样，这个越越南黄花梨跟那个中国海海海南的黄花梨一样，但是树跟那个呃在公园，我们也是在那个海南黄花梨那那边一大树也是在公园，呃，差不多比那个海口那里比这个大一点，
ครับ
因为越南的这这里是相当贵，在这边也是很值钱的。
ครับอันนี้ก็พูดถึงทัศนะของคนจีนนะครับ ว่ามันน่าปลูกนะครับน่าปลูกแล้วตัวนี้มันมีตลาดมีราคาจริงมีตลาดจริงราคาแพงจริงนะครับ ทุกประเทศในโลกนี้ตอนนี้กำลังเพ่งเล็งอยากจะปลูกตัวนี้นะครับ คนไทยเราก็มีโอกาสเราปลูกครับตอนนี้อยากฟังทัศนคติของชาวลาวนะครับสปปลาวพี่น้องสปปลาวของ ของเรานะครับว่าไม้ตัวนี้มันน่าปลูกยังไงนะครับแล้วมันมีขายหรือยังที่ที่เวียงจันทร์ของเรามีนะครับที่เวียงจันทร์นี่เรามีสาขานะครับหงมู่เวียงจันทร์บริษัทหงมู่ไทยแลนด์บริษัทหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับมีต้นกล้าพันธุ์นะครับแล้วก็รับซื้อคืนด้วยไม้นี้ อยากอยากให้พูดถึงไม้ฮวงหัวลี่ครับในประเทศเรา
สบายดี ต้นไม้ ฮวงหัวลี่เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกเนาะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีราคาแพง เป็นเขาเจ้าจะสร้างเป็นกิโลขายแล้วก็ปอกเปลือกออกมาแล้วมันจะขายแต่แก่นเนาะเป็นกิโลตกนึงคือ หมื่นหมื่นห้าหมื่นสองกว่าบาทเนาะราคาตอนนี้แต่ว่าอนาคตเราก็บ่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือลงแต่ว่าตอนนี้มันน่าปลูกที่สุด เลยมีเท่านี้แหละ
ครับอันนี้ทัศนคติของคนเรานะครับเชิญชวนพี่น้องชาวลาวปลูกนะครับไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่มีอนาคตจริงแล้วตอนนี้ลองฟังต้นตำรับอีกอีกอีกประเทศหนึ่งนะครับก็คือประเทศเวียดนามเป็นต้นตำรับของเยี่ยนหนานฮวงหัวลี่พูดถึงในทัศนคติของคนเวียดนามที่ปลูกกันอยู่แล้วแล้วมันมีตลาดอยู่แล้วแล้วเชิญชวนนะครับคนคนอ่าอื่นที่สนใจเนี่ยให้ปลูกนะครับ
Xin chào. À, sưa đỏ bên à, là giống dưa có từ rất lâu rồi của Việt Nam. Ờ, cây rất dễ trồng, dễ chăm sóc và ờ, có thể mình trồng ở chỗ ờ, gia đình mình có ít đất thì mình trồng một hai cây đến nó cho giá trị kinh tế rất là cao. Ờ, khoảng à, tầm tám đến mười năm là cây có thể ờ, được thu hoạch và được bán, được xuất khẩu sang Trung Quốc làm đồ mỹ nghệ, giá cả giá trị kinh tế cực kỳ cao so với thời gian này. Ờ, bây giờ thì à, cây sưa đỏ được phổ biến trồng nhiều nhất ở Tam Đảo Vĩnh Phúc. Thì à, dân ở đấy bây giờ là kinh tế rất là vững, vì là vườn đa số là trồng cây sưa đỏ có từ mười đến ba mươi năm, ờ, có cây lên đến tầm hai tỷ đồng. Dạ.
ครับวันนี้นะครับบริษัทหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลของเรานะครับพามาดูจนครบทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มีภาคีนะครับกันสี่ประเทศห้าประเทศนะครับพม่ายังไม่มานะครับพม่ามาวันนี้พม่ากับมาเลเซียยังไม่มาแต่ที่แน่ๆมาแน่นะครับแล้วเราอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่ในอาเซียนอยู่ในเอเชียด้วยกันเนี่ยปลูกนะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นไม้ที่ราคาแพงอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองของประเทศจีนนะครับมีตลาดจริงราคาแพงจริงแล้วบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นตัวกลางในการทำทั้งเรื่องการตลาดการศึกษา research วิจัยทุกอย่างนะครับเราไปถึงสถานที่จริงของจริงนะครับแบบที่เห็นอย่างนี้นี่คือต้นจริงๆนะครับมูลค่าร้อยกว่าล้านบาทนะครับอันนี้คือราคาจริงอของของที่นี่เราพาไปดู เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของไม้ที่เขาทำมาเป็นโต๊ะโซฟาเก้าอี้เรียบร้อยนะครับเก้าอี้ชิ้นหนึ่งนะครับเก้าอี้เก้าอี้ฮงเฮานะครับเก้าอี้ชิ้นหนึ่งราคาอยู่ที่ห้าแสนบาทนะครับเราพาไปดูมาแล้วที่คลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผ่านมานะครับทุกท่านก็เห็นเป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วว่ามันแพงจริงทำอย่างลูกประคำชุดนี้นะครับตัวนี้ก็หลักแสนนะฮะ อันนี้คือเป็นราคาจริงฟังดูมันเหมือนจะโอเวอร์นะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้โอเวอร์มันเป็นเรื่องจริงถ้าท่านท่านใดที่ยัง สงสัยนะครับยังสนใจและสงสัยอยู่ว่ามันแพงจริงมีจริงหรือเปล่าให้ search ดูนะครับใน Google กดคำว่าไหหนานฮวงหัวลี่ price ไหหนานฮวงหัวลี่ products ไหหนานฮวงหัวลี่ furniture นะครับทุกๆที่ทุกแหล่งผมอยากให้ความมั่นใจจริงๆนะครับว่าหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลเราทำงานแบบอินเตอร์จริงๆเพราะว่าเราต้องการที่จะดูแลเรื่องทั้งระบบนะครับเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ตั้งแต่ปลูกนะครับปลูกดูแลรักษาตัดขายนะครับแปรรูปจนถึงขั้นตลาดเราไม่ได้มองที่ตลาดจีนเพียงอย่างเดียวนะครับทำไมเราถึงส่งเสริมให้ปลูกทุกๆประเทศหลายๆประเทศเพราะเรารู้แล้วว่าไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้ที่ลายสวยที่สุดไม้ลายสวยนะครับขายที่ไหนก็ได้มันมีตลาดโลกนะครับไม่ใช่แค่คนจีนเท่านั้นคนจีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนเนี่ยเป็นเพียงตลาดเริ่มต้นของเราแต่ตลาดหลักของเราจริงๆแล้วก็คือตลาดโลกตลาดโลกเนี่ย หกพัน ถึง แปดพัน ล้านคนนะครับทั้งโลกนี้อันนี้คือตลาดหลักของเราอเมริกาก็ชอบยุโรปก็ชอบอินเดียก็ชอบทุกประเทศชอบไม้ลายสวยนะครับเราอย่ามองตื้นๆเราอย่ามองคิดว่ามันเป็นแคบๆแค่ตลาดจีนถ้าจีนไม่ซื้อเราจะทำยังไงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับตลาดมันกว้างมากแล้วอย่าไปคิดว่าเวลาปลูกทั้งอาเซียนไม่ว่าลาวเวียดนามพม่า มาเลเซียไทยปลูกปลูกเรียบร้อยมันจะล้นตลาดมันเป็นไปไม่ได้ครับมันไม่ได้เหมือนกล้วยมันไม่ได้เหมือนพริกเหมือนมะเขือเหมือนมะละกอที่จะปลูกกัน สองสาม เดือนแล้วตัดขายได้เลยไม่ใช่ ไม้นะครับต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ต้องใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับแปดปีถึงสิบปีคุณถึงจะเริ่มขายได้นะครับถึงจะเริ่มขายได้แปดถึงสิบปีถึงขายได้มันต้องใช้เวลานานนะครับ การที่มันจะล้นตลาดเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับต้นไม้ถ้าสมมติราคามันถูกคุณอย่าเพิ่งขายนะครับคุณสามารถเก็บไว้ได้ยิ่งแพงนะครับยิ่งคุณปล่อยไว้สิบห้าปีที่เราพาไปดูมาแล้วต้นสิบห้าปีอายุอายุสิบห้าปีต้นละสองล้านบาทนะครับอายุยี่สิบปียิ่งต้นละ สี่ห้า ล้านบาทเราพาไปดูมาแล้ว ตามไปดูนะครับในคลิป คลิปที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่เคยพาไปดูต้นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่อ่าผมพาไปดูทั้งในจีนทั้งในไหหลำและทั้งทั้งในเวียดนามพาไปดูแล้วต้นตำรับเขามีที่ไหนเราพาไปที่นั่นนะครับเราถ่ายทอดจากของจริงพูดของจริงทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็สบายๆวันนี้เราเราจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับเราพามาดูอยากให้เห็นของจริงอ่า say say goodbye please อ่าอันนี้อันนี้ก็
Xin chào.
พูดอ่าอ่าเป็นภาษาเวียดนามนิดนึงครับ อำลาเป็นภาษาเวียดนามนิดนึงขอขอให้ปลูกขอให้ปลูกกัน
Xin chào.
หรือภาษาเวียดนาม
À, à, nông dân à, hãy trồng cây dưa đỏ vì à, lợi ích kinh tế lâu dài.
อ่าภาษาลาวนิดนึงครับ
สบายดี
อ่าแล้วให้คนลาวปลูกนิดนึง
อ่าต้นไม้ฮวงหัวลี่เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็น ธุรกิจอย่างหนึ่งที่เราปลูกทิ่มไว้แล้วก็อีกสิบปีแปดปีหรือสิบปีเราก็สามารถตัดออกมาขายได้เนาะหรือบ่ต้องรักษาบ่ต้องเฮ็ดหยัง
อ่า ปลูกทิ้งไว้ก็เป็นเงิน
คันว่า โดยนั่นแหละปลูกปลูกทิ่มไว้ก็อีกสิบปีเราก็ได้เงินมาเป็นก้อนเนาะถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวแต่ว่าบ่บ่ต้องรักษาดูแลยากปานนั้น โดยขอบใจ
โอเคเอาเป็นภาษาจีนครับพี่
呃，我们今天差不多最后一天，我们要回国了，因为我们想介绍一下这个，啊、呃，越南黄花梨的话，每个人不管你谁种的话，以后十年、十多年以后的话，比对我们对我们啊、呃、很好，相当好。啊、呃，我们今天到这里了，差不多我们这明天就回国了。好好的。
ครับอันนี้ก็เป็นภาษาไทยบ้างนะครับเรียบร้อยแล้วภาษาภาษาเวียดนามภาษาลาวภาษาจีนนะครับนี่ภาษาไทยอันนี้ของจริงทั้งหมดนะครับไม่มีการเตรียมนะครับไม่ได้ท่องมานี่คือคนจริงๆในประเทศของเขาซึ่งเขามาดูด้วยกันอันนี้ก็เป็นทีมงานของบริษัทหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับทีมงานของเรายังมีประเทศพม่ามีประเทศมาเลเซียอีกนะครับก็ก็มีเยอะแยะหลากหลายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราต้องการที่จะทำตลาดร่วมกันนะครับไม่ให้เสียราคาในอนาคตนะครับถ้าต่างคนต่างทำมันจะเสียราคาครับเราต้องทำก่อนธุรกิจนี้นะครับเราเริ่มมาก่อนเพื่อความยั่งยืนในอนาคตใครที่ยังไม่ปลูกปลูกนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีอนาคตจริงๆเราเราอยากบอกนะครับใครที่สนใจติดตามคลิปนะครับที่ผ่านมาได้นะครับที่ในช่อง YouTube ลอง search นะครับใน Google ก็ได้คำว่าคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับหรือว่าดูในบริษัทหงมู่ไทยแลนด์หรือ search คำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับไม้ฮวงหัวลี่อ่าหรือจะโทรศัพท์นะครับสายตรงติดต่อผมนะครับสอบถามได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับ คุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับ
呃。